สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเรา น่านแบมบูนะครับสวนไผ่น่านแบมบูเราจะพามาดูหน่อไม้ไผ่ยักษ์นะครับหน่อไม้ไผ่ยักษ์น่าน ตัวนี้ปลูกในพื้นราบนะฮะวันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปบน สวนดอยติ้วนะฮะสวนดอยติ้วนี่คือเป็นสวนที่อยู่บนดอยอันนั้นมันสูงนะสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อย เมตรแต่ตัวนี้นะครับเป็นพื้นที่ราบของอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านพื้นที่ราบเลยเรามาดูกันว่าหน่อไม้เนี่ยมันจะโตขนาดไหนนะครับน้ำหนักเท่าไหร่วันนี้เราจะดูกันได้ดูกันว่าหน่อไม้ไผ่ยักษ์น่านเนี่ยน้ำหนักมันเท่าไหร่กันแน่นะครับลองลองมาดูตัวนี้อันนี้คือลำไม้นะครับที่ปลูกในพื้นราบเนี่ยแล้วก็ความดกของเขาเนี่ยก็คือโอเคเลยเยอะเลยนะฮะความดก ความดกนี่แบบนี้เลย หนึ่งสองสามสี่ห้า ก็อย่างนี้นะครับ ตัวนี้วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ต่อหน่อเพราะว่าหน่อไม้ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราปลูกหน่อไม้ทั่วไปก็หน่อเล็กๆนะครับอย่างมากก็หนึ่งศอกนะฮะก็หนึ่งกิโลสองกิโลถือว่าใหญ่แล้วแต่สำหรับตัวนี้รับรองหลักสิบกิโลแน่นอนนะฮะแต่เราไม่รู้ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่กันแน่ไผ่ยักษ์น่าน ที่เห็นออกมาใหญ่ขนาดนี้นะครับเราก็คิดว่ามันจะเบาหรือเปล่านะฮะหรือหนักนะ เมื่อวานนี้ก็ไปทำลองไปทำอาหารดูนะครับไผ่ยักษ์น่านอร่อยมากนะครับเนื้อเนื้อหวานไม่มีเสี้ยนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำต้มพอต้มสิบห้านาทีแป๊บเดียวนะฮะต้มสิบห้านาทีจบเรียบร้อยก็สามารถที่จะมาทำอาหารทำอะไรก็ได้ทุกอย่างนะครับเหมือนหน่อไม้ทั่วไปต้มไม่นานนะฮะแป๊บเดียวก็สวยละ ลำไม้ปกติไผ่ชนิดนี้เราจะใช้ลำไม้เป็นหลักแบบนี้นะครับ ลำไม้เนี่ยมูลค่านะต่อลำก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับในจังหวัดน่านราคาตอนนี้เลยสำหรับไผ่ยักษ์ที่ขนาดใหญ่ประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับถามว่าไผ่ยักษ์น่านนี่จริงแต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นตัวนี้มันปลูกในพื้นราบแต่ถ้าปลูกใน บนดอยในพื้นที่ต้นกำเนิดของเขานะครับถ้าปลูกบนดอยนู่นน่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ นิ้วสิบนิ้วนี่เป็นเรื่องธรรมดามากนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางแบบนี้นะครับสิบนิ้วเป็นเรื่องธรรมดามากถ้าอยู่บนดอยนะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในพื้นราบตัวนี้ก็จะได้เส้นผ่าศูนย์กลางสักประมาณ แปดถึงสิบ นิ้วนะครับ แปดถึงสิบ นิ้วเนี่ย ขนาดนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทต่อลำ ก็ถือว่าราคาสูงนะฮะถ้าหมดทั้งกอนี่มันก็เป็นเงินเยอะอยู่เหมือนกันนะส่วนนี้เราก็ปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะครับสักประมาณหลัก สี่ห้าร้อย กอนะฮะ สี่ห้าร้อย กอเฉพาะในสวนนี้นะ คุณเห็นนะครับหน่อไม้ตัวนั้นใหญ่มากตัวนี้ก็ใหญ่มากเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันเลยว่าตัวนี้มันหนักเท่าไหร่อ่ะ เชิญทีมงานครับเชิญทีมงานมา ลองขุดดูดิว่ามันจะขนาดเท่าไหร่เอาตัวนี้เลยแล้วเราจะชั่งดูเลยนะฮะ
นี่เต็มอันเดียวนะ
มาแล้วนะครับตาช่าง ตาช่างนี่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะว่าเราอยากรู้ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่กันแน่อันนี้แบบหน่อธรรมดาธรรมดานะถ้าเป็น บนดอยเนี่ย ในต้นกำเนิดของเขาจริงๆใหญ่กว่านี้อีกนะครับใหญ่กว่านี้และหนักกว่านี้หนักมากไอ้ตัวนั้นนะครับห้าสิบถึงเจ็ดสิบกิโล สำหรับตัวนั้น ขยับนิดนึงครับบังกล้อง โอเค เนี่ยนะครับห้าสิบถึงเจ็ดสิบกิโลถ้าเป็นบนดอยนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยผมผมว่ายังไงก็หลักสิบ สิบกิโลขึ้นแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ากี่กิโลกันแน่
ไปอยู่ตรงต้นฟัง
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกกอหนึ่งนะครับผมจะให้พาไปดูอีกกอหนึ่งว่า อีกกอหนึ่งมันเป็นยังไงบ้างนะฮะมันโตไหม เดี๋ยวผมพาไปดู ตัวนี้ก็คือไผ่ยักษ์นะครับไผ่ยักษ์อีกกอหนึ่ง นี่เป็นไผ่ยักษ์อีกกอหนึ่งนะฮะ ท่านผู้ชมลองดูนะครับว่ามันใหญ่ มันใหญ่ไหมใหญ่ขนาดไหนประมาณนี้ ไหนๆจะปลูกหน่อไม้นะครับจะปลูกไผ่ทั้งที ปลูกไผ่ทั้งทีเนี่ยผมแนะนำนะครับส่วนหนึ่งท่านปลูกไผ่อะไรก็ปลูกไปนะฮะแต่ว่าควรจะต้องมีไผ่ยักษ์น่านไผ่ยักษ์อยู่ด้วยนะฮะเนี่ย ก็ปลูกไผ่ยักษ์ได้มันก็อย่างเงี้ยคืออย่างน้อยๆได้กินหน่อหน่อไม้นี่แน่นอนนะครับมีกินตลอดทั้งปีตัวนี้สามารถที่จะทำหน่อไม้ดองเก็บไว้กินได้ทั้งปีไม่ใช่อ่า คือเราไม่ได้ว่าแกงแกงกินวันนี้พรุ่งนี้ทำอะไรไม่ได้ตัวนี้หน่อหน่อไม้ดองนี่สามารถเก็บไว้ได้ทั้งปีนะครับวิธีการก็คือง่ายๆนะฮะก็ สับหน่อไม้เอาเฉพาะเนื้อข้างในนะครับสับหน่อไม้แล้วก็ หั่นหั่นหั่นเล็กๆนะครับสับเหมือนเหมือนทำตำส้มอะฮะเหมือนสับมะละกอทำตำส้มอะเรียบร้อยคุณก็
เอาไปปลูกทางภาคอีสานจะใหญ่แบบนี้เปล่าครับ
ก็ใหญ่ครับใหญ่มันอยู่ที่ดินแล้วก็การดูแลรักษาด้วยตัวนี้นะครับให้ปุ๋ยปุ๋ยคอกนะฮะปุ๋ยคอกก็พวก ขี้ไก่นะครับชอบมากสุดๆเลยขี้ไก่ขี้หมูนะฮะหรือขี้วัวก็ได้แต่ขี้วัวนี่มันจะค่อนข้างที่จะมีมีเศษหญ้ามีหมายถึงว่าถ้าเราใช้ขี้วัวเนี่ยวัวมันไปกินหญ้ามาแล้วมันมีเมล็ดหญ้าติดเข้ามาด้วยมันก็เลยทำให้ มีต้นวัชพืชอะขึ้นรอบๆกอคุณเยอะถ้าสมมติช่วงใหม่ๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้ขี้วัวนะฮะควรจะเป็นขี้หมูหรือขี้ไก่นะฮะเป็นปุ๋ยคอกแล้วก็ร่วมกับปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าปุ๋ยสูตรเสมอนะฮะให้ตัวนี้ตัดแต่งกิ่งตอนช่วงฤดูแล้งนะครับให้ตัดแต่งหมายถึงว่าลำไหนลำแก่ ลำแก่นี่เราตัดออกนี่ครับแบบนี้แบบนี้นะครับถ้าคุณตัดออกแบบนี้อันนี้คือลำแก่นะฮะลำแก่ที่เราตัดทิ้งไป อ่าเราตัดลำแก่ทิ้งไปเนี่ยเพื่อที่จะให้เขากระตุ้นให้เขาแตกหน่อใหม่ขึ้นมาถามว่าหน่อเยอะไหมเยอะครับอันนี้ไม่ได้ว่าหนึ่งสองสามสามหน่อแล้วจบนะครับคุณดูดีๆถ้ารอบเนี่ยโหมัน มันมันก็เยอะนะครับหน่อไม้ตรงนี้ดกมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนู้นอีกมีเยอะมากเลยครับที่เราปลูกแล้วความดกเนี่ยกอหนึ่งสิบเจ็ดสิบแปดหน่อเลยนะฮะ ถือว่าเป็นไผ่ที่ ประโยชน์ใช้สอยครบเครื่องครบเลยครบก็คือ ความหนาของไม้ไปทำเฟอร์นิเจอร์นะฮะไม้ไปทำเฟอร์นิเจอร์คงทนถาวรถ้าคุณไปแช่น้ำยาหรืออัดน้ำยาหรือแช่น้ำสิบห้าวันคุณก็สามารถที่ไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้ทำบ้านทำเสานะครับเสาบ้านทำอะไรได้ทุกอย่างเห็นไหมฮะหน่อสวยงามมากสูงแล้วที่สำคัญคืออร่อยนะฮะตัวนี้เนื้ออร่อยมากใครที่ชิมหน่อไผ่ยักษ์ดูแล้วเนี่ยรับรองทุกคนอร่อยแน่นอนนะฮะ เมื่อวานเมื่อวานผมก็ต้มกระดูกหมูนะครับอร่อย สุดๆเลย ถ้าหน่อใหญ่ขนาดนี้นะครับเราอาจจะต้องไป ทำการ แปรรูปนะฮะให้มันกินได้นานๆเรียบร้อยแล้วนะครับที่เขาที่เขาตัดเรียบร้อยเมื่อกี้ กี่กิโลครับ อ่าอันนี้ ดูกันเห็นๆนะครับ <laughs> ดูดูกันชัดๆนี่หน่อไม้นะ หน่อไม้ไผ่ยักษ์นะครับ อ่าผมผมผมให้ท่านดู อันนี้ สิบแปดกิโลนะครับสิบแปดกิโลอ่าลองมาดูตรงนี้ครับมาดูตรงนี้เห็นชัดๆนะฮะ ไม่แต่นะครับสิบแปดกิโล ก็สำหรับผม อย่างนี้ครับอันเนี้ยแล้วไม่ได้ว่าตัดแล้วจบนะครับไม่ได้ว่าตัดแล้วจบคุณเห็นไหมครับว่าเราตัดหน่อนี้นะครับเราตัดหน่อนี้ขึ้นมา เรียบร้อยมันยังมีหน่อใหม่ขึ้นมาอีกนะฮะหน่อใหม่ขึ้นมาอีก มันยังขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะช่วงช่วงนี้ยังมี อ่าฝั่งนี้ก็มีฝั่งนู้นก็มีนะฮะ โอ้หลาย หลายหน่อเลยนะครับลำไม้ประมาณนี้นะครับสำหรับไผ่ยักษ์ น่าปลูกนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดที่มีสวนนะฮะมีสวนเลือกสวนไร่นา ทำสวนทำไร่นะครับตัวนี้ก็ คุณไปทำเสาบ้านก็ได้นะครับทำเสาโรงเรือน ทำเสากระต๊อบนะฮะมันก็สวยงามทำซุ้มนะครับทำซุ้มไว้นั่งจิบเบียร์เย็นๆ ทุกอย่างได้หมดนะฮะแล้วก็ลองดู ตัวนี้สิบแปดกิโลนะครับโอ้ สิบแปดกิโลอ่ะท่านลองดูครับ อันนี้คือ หน่อไม้ไผ่ยักษ์น่านนะฮะ เห็นไหมครับ กอนี้ ก็อายุแค่สักประมาณสี่ปีสี่ปีนี่ก็ได้กอประมาณนี้นะครับสี่ปีก็ท่านลองบวกลบคูณหารดูท่านใดที่มีพื้นที่ว่างนะฮะ ปลูกตัวนี้ไว้ไม่เสียหลายนะครับไผ่ยักษ์ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับอันนี้เราไลฟ์สดให้ดูเลยว่าไผ่ยักษ์เนี่ยมัน มีคำถามอะไรไหมครับ ทางบ้านโอเคนะ ก็อันนี้เอาไว้เอาไว้ดูนะครับเดี๋ยว สักครู่นะฮะผมจะพาไปดู ไผ่ ที่มาจากจีนนะครับผมนำสายพันธุ์มาจากจีนลองมาดูว่ามันน่าสนใจขนาดไหนสวยงามเนื้อหนา แล้วก็เป็นไผ่อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูครับขอบคุณครับ